น้ำงามพี่แจ้นนทบุรีวันนี้จะเจอกับนักมวยจากกรีซครับเกนิสมาเลคูดิส
โอ้ย แม่โมโหเลยครับแกนี้อย่าอารมณ์เสียครับ แม่
แต่ต้องระวังนะครับโดนเตะก้านคอไปแล้วทีนึง
แม่ เอาปากเลยครับเจอก้านคอซ้ายเข้าไปเต็มขมับเจอขวาเต็มหูจิ้มลำตัวเรียบร้อยครับ
หางคิ้วซ้ายนี่ก็เริ่มไหลออกมาแล้วครับ แหมวันนี้งามจริงๆครับอาวุธเหวี่ยงหมัดกำลังครับ
จะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าครับแกนิส
โอ้โหมาอยู่ที่มุมนี้ครับเจอลำตัวเข้าไปรอดยากค้รับ
โอ ไม่ไหวครับหันหลังเลยครับโบกมือลาแล้วครับ ดูภาพช้าซะก่อนนะครับ ถีบลำตัวครับถีบไปถีบมาครับตัดละซ้ายลำตัวนี่ครับ เข้าท้องจุกเลยครับแล้ววางแข้งแม่เป่าตุกขวางไว้ก่อนครับ ก่อนหน้านั้นก็ออกอาการไม่ดีแล้วครับ นี่ครับตัดซ้ายลำตัวครับเบิ้ลเข้าไปสองหมัดโอ้โหมันจุกมันเสียดครับ นี่เป็นนับสุดท้ายครับไม่นับ โอ้ย แม่โมโหเลยครับแกนี้อย่าอารมณ์เสียครับ แม่
แต่ต้องระวังนะครับโดนเตะก้านคอไปแล้วทีนึง
แม่ เอาปากเลยครับเจอก้านคอซ้ายเข้าไปเต็มขมับเจอขวาเต็มหูจิ้มลำตัวเรียบร้อยครับ
หางคิ้วซ้ายนี่ก็เริ่มไหลออกมาแล้วครับ แหมวันนี้งามจริงๆครับอาวุธเหวี่ยงหมัดกำลังครับ
จะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าครับแกนิส
โอ้โหมาอยู่ที่มุมนี้ครับเจอลำตัวเข้าไปรอดยากค้รับ
โอ ไม่ไหวครับหันหลังเลยครับโบกมือลาแล้วครับ ดูภาพช้าซะก่อนนะครับ ถีบลำตัวครับถีบไปถีบมาครับตัดละซ้ายลำตัวนี่ครับ เข้าท้องจุกเลยครับแล้ววางแข้งแม่เป่าตุกขวางไว้ก่อนครับ ก่อนหน้านั้นก็ออกอาการไม่ดีแล้วครับ นี่ครับตัดซ้ายลำตัวครับเบิ้ลเข้าไปสองหมัดโอ้โหมันจุกมันเสียดครับ นี่เป็นนับสุดท้ายครับไม่นับดูภาพช้าซะก่อนนะครับ ถีบลำตัวครับถีบไปถีบมาครับตัดละซ้ายลำตัวนี่ครับ เข้าท้องจุกเลยครับแล้ววางแข้งแม่เป่าตุกขวางไว้ก่อนครับ ก่อนหน้านั้นก็ออกอาการไม่ดีแล้วครับ นี่ครับตัดซ้ายลำตัวครับเบิ้ลเข้าไปสองหมัดโอ้โหมันจุกมันเสียดครับ นี่เป็นนับสุดท้ายครับไม่นับดูภาพช้าซะก่อนนะครับ ถีบลำตัวครับถีบไปถีบมาครับตัดละซ้ายลำตัวนี่ครับ เข้าท้องจุกเลยครับแล้ววางแข้งแม่เป่าตุกขวางไว้ก่อนครับ ก่อนหน้านั้นก็ออกอาการไม่ดีแล้วครับ นี่ครับตัดซ้ายลำตัวครับเบิ้ลเข้าไปสองหมัดโอ้โหมันจุกมันเสียดครับ นี่เป็นนับสุดท้ายครับไม่นับดูภาพช้าซะก่อนนะครับ ถีบลำตัวครับถีบไปถีบมาครับตัดละซ้ายลำตัวนี่ครับ เข้าท้องจุกเลยครับแล้ววางแข้งแม่เป่าตุกขวางไว้ก่อนครับ ก่อนหน้านั้นก็ออกอาการไม่ดีแล้วครับ นี่ครับตัดซ้ายลำตัวครับเบิ้ลเข้าไปสองหมัดโอ้โหมันจุกมันเสียดครับ นี่เป็นนับสุดท้ายครับไม่นับ